ดวงดีวาไรตี้
อยากรู้จังเลยค่ะว่าดวงโชคลาภของใครในช่วงสามเดือนนี้เนี่ยโดดเด่นบ้างเพราะว่าสายเสี่ยงโชคของชาวดวงดีเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ
ครับ รอลุ้นแล้วนะครับ
รอลุ้นเลยค่ะ
รอลุ้น คือจริงๆราศีแรกคือราศีพฤษภครับ
ใช่ อ่าราศีพฤษภอืม
พฤษภเนี่ยคือเป็นหนึ่งในราศีที่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนคลาดเคลื่อนนะครับคือตัวเลขมันไม่ค่อยตรง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม มันอาจจะแบบผิดเล็กผิดน้อยได้
อื ม
แต่ก็ไม่ถูกนะฮะคราวนี้หลังจากเมษาเนี่ยพฤษภมีเกณฑ์เด่นเรื่องโชคครับ
อืม อ้าวเด่นแล้ว
ฮะ เด่นมากเพราะว่าดาวเขาเรียกว่าดาวราพะนะครับ ดาวโชคลาภโคจรเข้ามาทับลัคนาของราศีพฤษภ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เหมือนทำอะไรก็เห็นเป็นโชค อาจจะไม่ได้มาจากเรื่องของการเสี่ยงโชคอย่างเดียวก็ได้นะครับ
อืม
ในทุกทิศทางที่เข้ามานะครับ
อืม อ้าวแสดงว่าก็คือเหมือนมีโชคเรื่องความรักเรื่องเงินอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเหมือน เหมือนฮอตขึ้นมาเลยตัวเองแบบประสบความสำเร็จ
อ๋อ อ๋อจู่ๆก็เรียก
ใช่
อ๋อ
อยากได้อะไรนะครับ อยากได้สิ่งไหน คือดวงพฤษภจะเด่นเรื่องนั้น
ค่ะ
แต่คราวนี้ถ้าหากว่าไปดูในเรื่องของโชคเนี่ยจะมาจากอะไร
อืม
ตัวเลขนี้จะมาจากอะไรนะครับก็ดาวราพะเขาคือดาวพฤหัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือการที่จะได้โชคอะครับ
ค่ะ
มันก็จะมาจากพวกเหมือน อ่า ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ
หรือคนใกล้ตัวนะครับ
่
เราลองดูว่าเราแบบจะขอเลขจากใครนะครับ
อาต้องต้องเป็นคนใกล้ตัวที่แบบรักไหมคะหรือว่า
นะครับผม อา อายุของผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ
อายุ อ๋ออายุก็ได
ครั้บ
วันเกิดได้ไหมคะวันเกิด
ก็ ก็แล้วแต่ว่าเขาอยาก
ก็
อยากได้เลขไหนก็ลองดูจะมาจากผู้ใหญ่
อ๋อแสดงว่าก็เหมือนเดินไปหาแล้วก็บอกว่าขอเลขหน่อยหยิบเอาขอสักกี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ลอง ใช่ครับ
ก็ลองดู
ลองสุ่มลองสุ่มแต่ว่ามันจะมาจากอะไรที่เป็นสไตล์ของผู้ใหญ่กว่าครับ
อ่าลองสุ่มดู อาโอเคค่ะแล้วมีราศีอื่นอีกไหมคะ
ราศีธนูครับ ราศีธนูเนี่ยคือดาวการเงินคือดาวเสาร์นะครับผม
อืม ค่ะ
เสาร์ speed อยู่แล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นปีเขาเรียกว่าดาวเสาร์โคจรเสริฐเดินหน้านะครับไปอยู่ในเรือนของราหู
ค่ะ ค่ะ
ราศีธนูเนี่ยถ้าจะได้เงินน่ะเขาจะไม่ได้น้อย ต้องได้เยอะเยอะคือนี่คือถ้าหวังรางวัลก็คือรางวัลที่หนึ่ง
อืม อื้อฮือ อืม
รางวัลที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยธนูต้องมา
<laughs> เฮ้ยมีคนแอบยิ้มหรือเปล่าคะ
อืม มี มี <laughs> มีแต่
<laughs> เหมือนจะมีทีมงานแอบยิ้มนะคะ <chuckles> โอเคค่ะ
ครับ คือราศีธนูนะครับผมจะเป็นหนึ่งในราศีที่จะได้รางวัลใหญ่นะครับก็รอลุ้นเลยรางวัลใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ อืม อ่าแล้วรางวัลที่หนึ่งที่ราศีธนูจะได้เนี่ยเลขเนี่ยมาจากอะไรเหรอคะ
ราศีธนูนี่คือไปดูที่เลขรถเลขบ้านไว้เลยนะครับ
อื
คือแบบอ่า
ม
สองตัวท้ายเลขอะไรนะครับสามตัวท้ายลองดูนะครับ
สอง อาสองตัวท้ายสามตัวท้ายมาแน่รางวัลที่หนึ่ง
ครับ ใช่ๆ คือ คือจุดตำแหน่งลาภะเขาจะมาจากตำแหน่งพวกเรื่องของบ้านรถที่เขาจะได้เงินครับ
อื มโอ้โฮเลิศเลยค่ะทีนี้ก็ฟังกันไว้เลยนะคะชาวราศีธนูแล้ว
ครับ ครับ ใครมีเพื่อนที่เกิดราศีธนูก็ไปถาม
ถามอ้าว
ครับ ใช่ไหมครับ
ก็คือมีโชคจากเขาได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ ๆเราสามารถที่จะใช้โชคเขาได้ไง ใช่ไหมครับ เรามีเพื่อนราศีธนูเราก็ไปถามซิเลขรถอะไร
อุ๊ย
เลขบ้านอะไรนะครับ ครับผม
โอ๊ยเธอเธอราศีธนูอะเธอรทะเบียนรถเนี่ยขอนะอย่างเงี้ยเหรอคะอุ๊ยดีนะคะเลิศเลยอาแล้วมีราศีอื่นไหมคะ
ครับ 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 ราศีกรกฎครับ
ค่ะราศีกรกฎอืม
ราศีกรกฎเนี่ยคือดาวพฤหัสเข้าทับราพะนะครับ หลังจากวันที่
ค่ะ
สามสิบ เมษา เพราะฉะนั้นงวดที่หนึ่ง
ทำ
พฤษภาคมใช่ไหมครับ
อ่าเตรียมตัววู้ฮู้
จะต้องเป็น เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยได้โชค
อืม
นะครับ
ฟังไว้นะคะชาวราศีกรกฎมาแน่นอนวันที่หนึ่งพฤษภานะคะเตรียมตัวแล้วแล้วโชคของเขาเนี่ยจะมาจากเลขอะไรคะ
ครับ ครับผม จริงๆชาวราศีกรกฎเนี่ยคือให้ไปดูในเรื่องของเลขของโทรศัพท์นะครับครับผม
โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ของเราเหรอคะ
ใช่ เบอร์โทรศัพท์ของชาวราศีกรกฎเลยนะครับ
ของ อืมแล้วเราสามารถไปยืมของเหมือนราศีธนูได้ไหมคะแบบว่าเพื่อน
ก็ก็ได้แต่ว่าเรื่องพวกนี้คน คนจะมีโชคมันก็จะมีเองใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ ก็ลองดูเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมันจะมาแบบฟลุกๆแบบไม่ตั้งใจอะไรแบบนี้ครับ
อืมแต่งวดแต่งวดวันที่หนึ่งพฤษภาชาวราศีกรกฎหลายคนน่าจะตั้งใจละ
ครับ งวดหนึ่ง ครับ คือฝันก็ได้เนาะ บางทีอาจจะฝันขึ้นมาเลยเลขนี้ หรือว่า
อืม
มีเซนส์ว่าจะใช้เลขนี้แหละอะไรแบบนี้ครับ
อ่าก็คือโอ้มันเป็นเหมือนเป็นดวงส่งด้วยใช่ไหมคะแบบว่าถูกแน่ๆอะไรอย่างงี้อะแล้วมีราศีอื่นอีกไหมคะ
ครับผมใช่ ใช่ครับ ราศีมีนครับ
อ่าราศีมีน
ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ลองดูช่วงกลางปีนี้นะครับ
อืม
ราศีมีนดาวการเงินเขาดีนะครับ เขาคือดาวอังคาร
ค่ะ
คือเขาสามารถหาเงินได้ดี
อืม
ปัญหาของชาวราศีมีนเนี่ยคือรายจ่ายเยอะ หาได้เยอะแต่รายจ่ายเยอะ
อืม อ่าค่ะ
นะครับ แต่ว่าจังหวะของโชคเนี่ยมีเด่นๆในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับ
อาเมษาพฤษภา
ครับผม
โอ้ก็แล้วมีโชคเนี่ยค่ะจะเป็นเงินเงินเด่นในที่นี้ก็คือมาจากที่ว่าโชคดีเรื่องการเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีโชคดีเรื่องการเงิน
อ่าแล้วถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคอะคะ
การเสี่ยงโชคด้วยครับ ก็คือมีแนวโน้มที่เหมือนจะกอบโกยเงินได้มากกว่าราศีอื่นครับ
การเสี่ยงโชคด้วย อืมแล้วมีเลขไหมคะเลขจากไหนดี
ครับ เลขของชาวราศีมีนเนี่ยลองไปดูเลขของทะเบียนรถนะครับ
ทะเบียนรถอ้าวเหมือนกับราศีอะไรนะกรกฎ
ครับผม ราศีกรกฎครับ
อื
ก็
ม
อาจจะเป็นทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้ครับเลขบ้าน
ก็จะมีโชคอ่าโชคจากบ้านแล้วก็รถค่ะและนี่ก็เป็นดวงโชคลาภนะคะของทั้งสี่ราศีนะคะว่าจะมาจากไหนบ้างยังไงก็อย่าลืมไปตามเลขอย่างที่อาจารย์ไว้บอกนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามดวงD
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ